หนังสือเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง บทที่เจ็ด มานีดีใจไหม พรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวกรุงเทพแล้ว มานะถามมานีในตอนเย็นวันศุกร์ ดีใจสิคะ พี่มานะ พ่อแม่เราใจดีจังเลย มานีตอบ แล้วทั้งมานีและมานะ ก็เตรียมสิ่งของที่จำเป็นจะต้องเอาไปใช้ที่กรุงเทพ ตามที่แม่สั่ง เช่น แปรง ยาสีฟัน เสื้อผ้า และของใช้อื่นๆ ตอนกลางคืน แม่เตรียมของใส่กระเป๋าใบใหญ่ พ่อคุยกับมานะและมานี พ่อเอาแผนที่มาให้ลูกทั้งสองคนดู มานะชี้แผนที่และบอกมานีว่า กรุงเทพอยู่ตรงนี้ พ่อเล่าเรื่องกรุงเทพให้ฟัง และบอกว่าจะพาไปพักที่บ้านลุง พ่อ แม่ มานะ และมานี ออกเดินทางจากบ้านแต่เช้า แม่เอาปิ่นโตใส่อาหารไปด้วย เขาขึ้นรถยนต์ไปสถานีรถไฟ แล้วขึ้นรถไฟไปกรุงเทพ มานีชอบรถไฟมาก พ่อเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนรถไฟใช้ฟืน มานะชอบฟังเสียงรถไฟแล่น เวลารถไฟแล่นผ่านสะพาน มานะและมานีตกใจทุกที เพราะเสียงดังมาก มานียืนที่หน้าต่างมองออกไปเห็นเหมือนแผ่นดินวิ่ง จึงบอกพ่อ พ่อบอกว่าแผ่นดินไม่ได้วิ่ง แต่เป็นเพราะรถไฟกำลังแล่น พ่อเตือนมานะและมานีไม่ให้ยื่นหัวหรือแขนออกนอกตัวรถ เพราะอาจได้รับอันตราย รถไฟแล่นผ่านป่าไม้ ทุ่งนา คลอง แม่น้ำ และสวนหลายแห่ง ชาวนาและชาวสวนต่างก็ทำงานของตน ในแม่น้ำคนกำลังหาปลากันอยู่ทั่วไป แม่เห็นว่าทั้งมานะและมานีกำลังสนใจกับไร่นาที่อยู่สองข้างทางรถไฟ จึงบอกกับลูกทั้งสองว่า เมืองไทยนี้น่าอยู่ ถ้าขยันก็จะมีกินมีใช้ เมืองไหนก็ไม่สบายเหมือนเมืองไทย มานะเล่าว่า เขาอ่านหนังสือ มีบางตอนที่เขาชอบใจมาก จึงท่องจนจำได้ แล้วเขาก็ท่องให้ฟัง แผ่นดิน ผืนนี้ มีค่า ทำนา ทำไร่ ได้ผล ทำสวน ก็ได้ ไม่จน อดทน ทำไว้ ใช้กิน ในน้ำ มีกุ้ง ปูปลา จับหา มาได้ ทั้งสิ้น เมืองไทย มีทรัพย์ ในดิน ได้ยิน เรื่องนี้ มานาน นึกถึง บุญคุณ ปู่ย่า ช่วยกัน รักษา กล้าหาญ พวกเรา จึงได้ เบิกบาน อยู่บ้าน เราได้ อย่างดี ต้องฝึก ต้องเตรียม ตัวไว้ คนไทย ย่อมรู้ หน้าที่ ช่วยให้ ไทยอยู่ นานปี ได้มี ความสุข ทุกคน